ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผม ทุกคนเห็นไหม เอ เอ็ม เอฟ ข้างซิมวา คือใคร Uli Hoeneß ไงครับทุกคน แต่แต่แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปแบบเต็มๆ ฝากเพื่อนๆนะครับผมช่วยกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ปุ่ม subscribe และปุ่มกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อไป ฝากด้วยนะครับ มาเรามาดูกันในเกมกันดีกว่านะครับผม Uli Hoeneß ร่างใหม่ครับ ร่าง Blitz Curler ว่ะทุกคน โอ้โห แบบ booster สองดวงนะ เดี๋ยวเรามาดูไส้ในกันดีกว่านะครับว่า overall รวมของเขาค่าพละข้างในของเขาจะเป็นยังไงนะครับผม ร่างนี้นะครับผมมากับส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด อายุ ยี่สิบสอง ปี ถนัดเท้าขวานะครับผม นี่ฟองบีด้วยเพราะว่าเป็นอ่า iconic เนาะเป็นตำนานเนาะ playing style ของเขาคือ hole player นะครับผม ส่วน overall รวมนะครับผมคือ หนึ่งร้อยสาม นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมข้างในกันดีกว่า เกมรุก แปดสิบห้า ครับผม ball control dribbling tight possession นะครับที่ให้มาก็ถือว่าเหลือเฟือนะ เหลือเหลือนะระดับ Hoeneß อ่ะเออส่วนส่งสั้นส่งยาวนะครับ ทูๆไทยๆได้อยู่ ทูๆไทยๆได้อยู่ นี่เหมือนแบบเหมือนอวยนะ แต่ไม่ได้อวยนะก็ก็คือชอบอยู่ เพราะว่าร่างเก่าอะ bug อยู่แล้วไงพอร่างใหม่มาแล้วมากับสกิล Blitz Curler นี่ bug ไปใหญ่เลยนะ โอ้โห bug bug จัดเลยอะ bug จัดเลย เดี๋ยวเรามาดูค่าพลังในต่อเลยดีกว่านะครับ จบสกอร์นะครับ เก้าสิบ สีฟ้าสวยๆเลย แต่บิด <laughs> มี Blitz Curler แต่ลูกโค้ง แปดสิบสาม นะครับผม ฟรีคิกก็ได้นิดหน่อยนะครับ เจ็ดสิบแปด speed กับ speed ต้นที่ให้มานะครับ โอ้โห จี๊ดๆเลยนะ เอ เอ็ม เอฟ ก็ได้ยืนปีกขวาก็ได้นะครับ แต่ร่างร่างแบบร่างเก่าก่อนที่จะมี booster นะร่างเก่าเลยนะ ก็คือมันเป็นตำแหน่งปีกขวาเนาะปีกขวาสูงอยู่แล้ว แต่ร่างที่มี booster หนึ่งดวง แล้วก็มาถึงร่างปัจจุบันนี้ก็คือยิน เอ เอ็ม เอฟ แล้วเป็นสไตล์ hole player แต่เป็น hole player ที่มี speed นะทุกคน และ kicking power เก้าสิบเอ็ด ครับผม jump เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ความแข็ง แปดสิบสาม นะ เอ้าพลิกบอลคึงบอลแบบพลิกบอลอ่ะพลิกยิงอ่ะพลิกยิงพลิก Blitz Curler อ่ะ ชิวๆเลยนะ balance เก้าสิบสาม stamina เก้าสิบสอง โอ้โห ยิงครบ เก้าสิบ นาทีแน่ๆเลยว่ะตัวนี้ ส่วนเท้าที่ไม่ถนัดเป็น high นะครับผมประมาณแบบว่า ขวา ห้า ซ้าย สี่ นะ ส่วน booster ที่เขาให้มานะครับผมที่เขาให้มาหลักๆ คือ shooting นะครับ แต่ booster นั้นที่ สองที่ผมใส่ไปผมสุ่มนะ ผมได้ passing ครับ ก็ถือว่าดีอยู่ เพราะว่าบวกในเรื่องการส่งสั้นส่งยาวแล้วหลักๆนะครับ ลูกโค้งอะ kicking power นี่แหละที่ผมอยากได้ ปั่นโค้งๆฮุบฮุบแรงๆไง ประตูแบบเซฟไม่ได้ ส่วนสกิลที่ให้มานะครับผม sole control นะ แล้วก็ long range curler นะลูกปั่นโค้งๆก็ต้องมีเนาะเพราะว่ามีสกิลสุดพิเศษอย่างที่ สาม คือ Blitz Curler ครับผม โอ้โห rising shot สกิลยิงมาเต็มเลยนะ first time shot มีสกิลเปิดให้ด้วยนะ pinpoint crossing แล้วก็ เอ่อ Fighting Spirit นะครับ ส่วน skill ที่เพิ่มเนี่ยผมว่านะ มี Sole Control แล้ว skill ที่ใครจะเพิ่มนะ ต้องมีระดับ double touch กับ flip flap เป็นท่าแบบสามัญประจำบ้านไปแล้วอะตอนนี้ เอาแบบพอใช้แบบ double touch แบบ special double touch ปุ๊บหลกแล้วก็บิด curler เข้าเลยไง เออประตูมันหลงประตูมันหลง โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็กดเจอห้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขอดูทีมตรงข้ามหน่อยว่าหุย standard กับการ์ดแบบการ์ด epic เก่านะ จากภาคเก่านะ จากภาคยี่สิบเอ็ด เอาเรื่องนะ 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 แล้วก็มีเอ็มบัปเป้ร่างเก่าด้วยตันร้อยว่ะ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ ไป เดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่านะครับว่า Hoeneß จะพาเราได้รับชัยชนะหรือไม่ เล่นมาหลายตาละ Hoeneß ไม่ค่อยเฉิดฉาย เดี๋ยวถ้าตานี้ Hoeneß ยังไม่เฉิดฉายนะ ผมจะเอา Hoeneß ไปยืนกองหน้าเพื่อดูซิว่ามันจะได้ยินบ้างไหม
Damas y caballeros, bienvenidos a una nueva jornada de la Liga. Como siempre es un placer enorme contar con su compañía al otro lado de la pantalla. Como pueden ver, tenemos un escenario perfecto para este encuentro, uno de los más esperados de la
มาครับ เกมก็เริ่มไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมฝ่ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของผมเป็นฝ่ายได้เคลียร์ก่อน
para los seguidores del fútbol. No se muevan de ahí, amigos.
เราค่อยๆเล่นไปนะครับ เราต้องเล่นค่อยๆเล่นไป เราเล่นแบบธรรมดาไม่ได้แล้ว เรามา patch ใหม่ เราต้องปรับตัวกับ patch ใหม่ จิตเลี้ยง
De los más impresionantes en esta
จิตรำ ให้คนในทีมด่าเล่นๆ นี่แต่เอาไปก่อน
Si alguno recién se está acomodando, les avisamos que esto ya está en marcha.
มา คึง คึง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  เอ้าหลอกหลอกไปหนึ่ง
Manchester United frente a...
ตบเฮอร์เนส ตบให้เฮอร์เนสไม่ได้ ครับ แต่เราได้ฟาวล์
Es falta, amigo. Tiro libre.
ปึ๊บ
La jugó rápido.
ปึ๊บ แล้วก็ปึ้ง ฮึบ เฮ้ย ยิงแบบใส่ก้อยเข้าว่ะ เฮ้ย เฮอร์เนสนี่เดินมาแท็กกับเนมาเลยว่ะ ขอบคุณมากน้อง พี่ขอบคุณมาก คมเฉย คมเฉย กูกำลังบอกเพิ่งบอกไปต้นๆเลยว่า ถ้ามันไม่เฉิดฉายนี่จะเอามายืนกองหน้าสงสัยว่าต้องรีดศักยภาพมาใช่ไหมเฮอร์เนส
Capaz de genialidades como la que
นั่นไง กำลังชงให้เลย ศักยภาพเอ็มบัปเป้ซัดตืบโอ้โหดีชนคาน เฮ้ย เฮ้ย เออ ซีแมนเอาเรื่องว่ะ
Tremendo manotazo del arquero.
ตั้งนานไม่เซฟนะ เพิ่งมาเซฟนะ
Camavinga.
จริง เออ ซีแมนเซฟอีกแล้ว นะครับ โอ้โห อินเดียต้า คอสตาคูต้า เดี๋ยวนี้โยมาโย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 
Ronaldinho Gaúcho avanza por la izquierda. Y ahora quién lo para.
ปึ๊บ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 โอ้โห ชนไม่ฟาวอีก ถามจริงจาน
Camavinga vuelve a ganarla.
จานเอาอะไรมองเนี่ย
Corta el balón y frena el avance.
อือหือชิงไม่ได้นะ
Correctísimo.
เออ ใจติดไปก่อน เมื่อกี้
Qué rápido recuperaron la posesión.
เฮ้ย คุณบิลลี่เก้ทำอะไรอ่ะ ขาสั้นเห รอ
Por si alguno recién se suma,
จะช่วย จะช่วยแย่บอลนะ จะช่วยแย่บอลนะ แต่ไม่ได้เฉย นี่มา
primera emoción de la jornada.
ไม่ถึงนะฮะ
uno a cero el marcador.
มาเก มาเก สวยพักบอลได้สวยงามมากครับ สิบเต็มสิบไปเลย แต่เฮอร์เนสฉายไม่ได้
Bien ubicado para cortar el pase.
ติดลบ เฮอร์เนสติดลบ
Busca un compañero.
มาเกเยส มาเก เคลียร์ไปก่อน เออ ปึ๊บ
El pase no prospera. Están imprecisos hoy.
โอเค ปึ๊บปึ๊บพลิกมาพลิกมาพลิกมา ดันดึงกลับเฮเนส โอ้โหไม่ได้นะอินเนต้ายืนบังเหลี่ยมเหลี่ยมมิดเลยว่ะ เฮ้ยเอ้ยดันไว้ก่อนซาลิบา เอ้าซีแมนสวยงามครับ ผมถึงก็ต้องเปลี่ยนท่านั่งนะเกมเริ่มตึงอุ้ย โปโยหม่งสู้โปโยได้ไงวะ ส่วนสูงมันต่างกันริบๆเลยนะ ลูบิเก้หม่งให้เฮอร์เนสเฮอร์เนสพักบอลพักบอลสวยๆหน่อย ทีเดียวเมื่อกี้ ซาลิบามงเฮอร์เนส ฝาก ฝากแค่ฝากฝากต้องคืนดิเออจะติด มาเบ้อุ้ย นี่ ซาลิบา เฮอร์เนสฝากก่อนทีนี้ขอฝากก่อนพลิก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 โอ้โหพิ้วนะ แต่ฟันได้เอาขาแย่มาได้ว่ะ โอ้โหยกมาซะด้วยมากันเยส มากันเยส เจนาโนใส่ก้อยมาก่อนฮะ เนโย เนเนส เนโยวิ่ง โอ้โหตักให้ผิดคนว่ะ ปึ๊บ
Esos movimientos siempre generan opciones, ¿eh?
ปึ๊บ ตกมา ตกมาตกมา ตกมา ตกมาปึ๊บ
There will be one minute added time.
จับมา ยิงหืม คืน ปึ้งหูตุ๊บหืมคาสิยะคว้ามับเลยฮะ บอกเลยว่าจะชงให้แต่เฮอร์เนส
Sabemos lo bien.
เฮอร์เนสมี skill สุดพิเศษคือบิดเคิร์นเอิร์นนะครับแต่ตอนนี้คือยิงยิงอย่างเดียวเลย ยิงแบบไม่ต้องปั่น ไม่มีจังหวะปั่นเออแต่ว่าจังหวะเฮอร์เนสเมื่อกี้นี่หน้าแบบ ล็อกล็อกหลอกแล้วก็ปั่นนะ
Everybody, and please join me in wishing a happy wedding anniversary to
จบไปแล้วนะ ครับครึ่งแรกเดี๋ยวเรามา ต่อครึ่งหลังครึ่ง แรกนะครับผมผมครอง บอลห้าสิบเจ็ด
club members.
ยิงสามเข้ากรอบสอง ฝั่งตรงข้าม
Estuvieron firmes en defensa,
ครองบอลสี่สิบสามนะครับผมยิง
certeros en ataque.
สามเข้ากรอบสองนะครับฝั่งตรงข้ามฟาว
Por eso se van al descanso en ventaja,
ไปหนึ่งรอบ
con todo lo que eso implica.
อ่ะก็พร้อมแล้วเราก็ต้องพร้อมตาม
Se va al descanso ganando uno a cero.
Substitution in progress.
มาครับผมมาต่อกับครึ่งหลังครับครึ่งหลังเป็นฝ่ายตรงข้ามได้เคลียร์ก่อนนะครับผม เดมาจ่ายให้กับวีล่า เอ้ย เอาดี เอาละเราเราจ่ายพลาดครับ
Por dos caminos.
มากันเยส
O salir a buscar el segundo gol en los primeros minutos del complemento.
เอ้ยมาเก โอ้ย ดีได้ยิงออกนะ
Arremetida
อินเนต้าไม่งั้นผมนี่ตามสกอร์นี่นานเลยนะ
Esta última opción es peligrosa, pero a veces no queda otra.
ซาลิบาสวยงาม วิ่งสอดขึ้นไปหน้าไว้ก่อนได้เนี่ย ไม่ถึงนะ ไม่ถึงกามาวิงก้า ไปเนมาจูเนีย เนมาแทงมา อุ้ยบันดินี่ นิดเดียวนิดเดียวมันดินี่ขายาว
Trabando con convicción.
อินิต้า อินิต้านี่
Tira un pase largo al vacío.
ป่วนมากเลยครับ
Lampard.
แทงมาเฮเนสเฮเนสโอ้โหลูมิเก้บ้าอย่างนั้น
Solo un gol separa a estos dos equipos por el momento.
เอาเอาได้อยู่นะได้อยู่นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
¿Qué hizo? ¿Dónde la perdió?
อู้
Pase al hueco.
อู้หลุดเดี่ยวเมื่อกี้ทำไมผมไม่ยิงนะผมไม่ส่งทำไมเนี้ย
Si lo cortaron.
ลูมิเก้แทงดีจัด
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Va despejando el balón.
เนมา
Abre el juego hacia la derecha.
โอ้โหจับบอลนิ่งมากหาบอลลงพื้นนิ่งมาก
Makelele.
ปึ๊บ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 บิดอือหือบิดเท้าผิดนะฮะ
La juega en largo.
ถ้าเป็น skill บิด curler แล้วเป็นเท้าที่ไม่ถนัดคือจะไม่ติด skill นะฮะ
Férrea defensa. Impenetrable. Rummenigge. Neymar y la pelota.
เฮเนส โอ้โหเฮเนสไม่ตามเก็บงานเลยว่ะ
Se anticipa e intercepta.
เซดิบา ลงไป
Saca la pelota sin complicarse.
โอเคเอ
Llega justo para interceptar.
Sí, excelente anticipo.
มาเฮเนสเฮเนสเฮเนสยิงเลยหืม stunning ไม่ได้มา
Ninguno se achicó. En el uno contra uno, el defensor terminó ganándole el duelo.
คือผมติดภาพ จำกับ Hoeneß ยิง stunning นะเพราะว่าถ้าเป็น Hoeneß ยิง stunning นี่คือแบบโหดๆโกงๆเลยปักๆเลย
Toca y toca el equipo. ¡Qué bárbaro!
ฮึบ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 หลอกยิงนี่พิวๆไปเลยเอ้าลูบิดิเก้โดนข้างอ่ะสองประตูต่อศูนย์จากข่าวไฮลูบิดิเก้นะดูดีแทงแล้วโหดูลุงหาช่องดีจัดแล้วก็ตักเบาๆไป
Envió Amplía la ventaja, dos goles y seguramente irán por más.
นะครับผมประตูที่สองครับ
Manchester United metió un
After seventy-five minutes is
ตอนนี้สกอร์เรา ก็ ชิวๆนะ
number seventeen,
ลอยคอได้เลยไหม ลอยคอได้เลยไหมมาเกมมาก่อนซาลิบา
Una
แล้วนำพา
Heinz Rummenigge.
ดึงบอลกลับก่อนอู้อู้อุ้ยดึงบอลกลับไม่ได้ว่ะ
Heinz Rummenigge.
สเต็ป skill ใหม่ผมยังไม่ช่ำนะ
Amplía la ventaja.
ถ้าช่ำนี่ถ้าคนที่ใช้ ช่ำนี่น่าจะ
dos a cero, amigos del fútbol.
เก่งมากๆเลยนะครับ ผมเพราะ
El equipo está muy sólido ahora, manejando a su antojo el ritmo
patch นี้ การเลี้ยงนี่ คือโอ พี มาก ล้ำหน้าไปก่อนครับจังหวะนี้
En línea levanta la bandera, posición adelantada.
ล้ำเป็นตัว นะครับผม เทนไปไกลๆหน่อยปื๊ดลูมิดิเก้มงคืนก่อนมงคืนไม่ได้ลองโยนอยู่ลูมิดิเก้
Leyó el pase y se anticipó a tiempo.
โอ้โหแซบบอลไม่ได้ครับมาคาเยส
La va sacando fuerte hacia adelante.
เออมาเกชิงไปทำชิงไปทำชิงไปตักมาเฮเนสพัก อกแล้วก็
Entramos en la recta final y esto sigue
ปึ้งโอ้โหยิงติด
dos a cero.
ถ้าไม่ติดนะเมื่อกี้เข้าแน่นอนบอกเลยว่าเข้าแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์สามเหลี่ยมเลยนะเมื่อกี้มากันเยส
Están muy concentrados en ese sector del terreno de juego,
ชิงไป ชิงไปก่อนทำ ชิง ไปก่อน
interceptando los pases del rival
ทำชิงไป ก่อน
y anulando el circuito de creación.
ทำชิงไปก่อนโอ้โหวิ่งวิ่งผิดเหลี่ยมนะวิ่งผิดลายไปหน่อยวิ่งผิดลายไปหน่อย
Two added minutes has been indicated.
เอ อ เฮเนสเฮเนสเฮเนสพลิกพลิก จ่ายมาอุ้ยเขามีความแข็งนะชอบมากเลย จบไปแล้วนะครับผมกับสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะหนึ่งลูกจาก Uli Hoeneß ลูกที่สองมาจากเขาหายลูบิดิเก้นะครับโอ้โห มาจากบาเยิร์นทั้งคู่เลยนะคือเล่นแล้วแบบเข้าขาลงตัวดีจัดเลยอ่ะ
Everybody, and a quick announcement now.
โอ้โหแล้วมาดูภาพรวมนะ
We would like to ask you all to kindly stay seated during the match.
ครับผมมาดูผลรวมกันดี กว่านะครับ ผมได้สองประตูนะ ครับผมครองบอลหกสิบยิงหกเข้ากรอบห้านะครับฝั่งตรงข้ามครองบอลสี่สิบเข้ากรอบอ่ายิงสี่เข้ากรอบสองนะครับผมฟาวไปสองนะผมผมไม่ฟาวเลยล้ำหน้าก็ไม่มี
Thank you for your cooperation.
ลูบิดิเก้นี่หาช่องดีจัดนะครับผม
Sencillo crear oportunidades por el centro, algo que incomodó
ดูนะครับใครจะได้ เอ็ม วี พีแมตช์นี้
mucho a la defensa rival.
โอ้โหเขาหายลูบิดิเก้ว่ะลองลงมาก็เป็นมาเกเรเล่แล้วก็
Ha sido todo por hoy. De mi parte, Rodolfo de Paoli, junto a mi compañero Diego Latorre.
Uli Hoeneß ฝั่ง ตรงข้ามในวิเอล่าเนี่ย ครับเกมรับจัดๆเลยดิ
Muchas gracias y muy buenas noches.
ดูดิ กองหน้าเขานี่มาอยู่ล่างอยู่เลย โอ้โหแต่บอกเลยนะครับว่าเฮอร์เนสนี่ ดีครับเก่งเก่งเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับการรีวิว Uli Hoeneß นะครับโอ้โหได้ทั้งยิงได้ทั้งจ่ายนะครบเครื่องในเรื่องเดียวเลยนะครับผมว่า Uli Hoeneß เนี่ยบอกเลยนะครับว่า Uli Hoeneß ร่างนี้ มันติดภาพจำ เล่นร่างนี้มี skill สุดพิเศษคือบิดเคอร์เลอร์นะครับแต่ผมติดภาพจำกับร่างเก่าร่าง booster ร่างเก่าเพราะว่าแบบร่างเก่าอ่ะผมยิงแบบไกลๆอ่ะข้างนอกอ่ะยิงหน้ากรอบเขตโทษอย่างเงี้ย stunning อ่ะมันพุ่งเข้าแบบลูกที่ไม่น่าเข้าก็เข้าครับคือตัว bug เลยยิงไกลๆตัว bug เลยแต่พอแบบมาร่างใหม่ปุ๊บมี skill สุดพิเศษก็ไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าค่าโค้งค่า curve เขาน้อยไปด้วยนะครับผมแต่ว่าเราก็อย่าไปใส่ใจตรงนั้นเลยผมบอกเลยนะว่าถ้ามีโอกาสได้ปั่นก็ลองปั่นดูนะครับผมเห็น ต่างประเทศเขาแบบปั่นเข้ากันเยอะนะแล้วมี skill สุดพิเศษอีกอ่ะอย่างนี้ก็คือแบบครบเครื่องเลยเราจะปั่นก็ได้ยิงไกลก็ดีครับผม บอกเลยว่าสุดครับเนี่ยของแท้ของของแท้ของดีแดนเสือใต้นะยิงคู่กับลูมิดิเก้นี่ดีจัด โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อไปเฮ้ยพูดสลับหมดละ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่คอยเป็นกำลังใจให้ที่คอยมาดูคลิปกดไลค์คลิปแล้วกดติดตามให้นะครับผมขอบคุณทุกคนเป็นอย่างสูงนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ